Pretend I'll be chasing colors.
เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The MEGA นะครับ นี้พามาดูรถใหม่ครับแกะกล่องนะครับนี่ SANY ครับ SY215C ครับ ของท่านสจ.ตุลธรนะครับ จากโพชัยนะครับนี่ โอ้รถใหม่กิ๊กเลยครับ วันนี้มาส่งนะครับส่งมอบนะครับวันนี้ เดี๋ยวพาชมบรรยากาศมุมสูงกันด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปดูรถก่อนนะครับ โอ้ ใหม่ๆเลยครับโอ้บุ้งกีใหญ่ครับ กีดำครับ ชมหน้ารถก่อนครับนี่ โอ้เดี๋ยวขึ้นนี้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ชมรอบรถก่อนครับ โอ้คันใหญ่ครับคันใหญ่ อันนี้รถบรรทุกมานี่เป็น UD นะครับนี่ ลากหางเปลือยสามเพลาหางโลเบตนะครับ แต่เป็นล้อเล็กครับ ล้อเท่าไหร่นี่ ล้อโอ้ ล้อเล็กๆเลยนะครับนี่675นะครับ นี่ครับไม่ถึง